สวัสดีครับ ขอเสนอ Weekly Gold Video นะครับ ผม don schellenberg พูด วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือนพฤศจิกาปี 2015 ราคาที่ลอนดอนวันศุกร์ราคาล่าสุดนะครับ 1,081 เหรียญ50 เซนต์ ส่วน Chicago Mercantile Exchange ราคาล่าสุดวันศุกร์ 1,083 เหรียญเสีย83 เหรียญ40 เซนต์ นะครับเราดูกราฟแล้วก็น่าสนใจนะครับเหตุผล ที่น่าสนใจพิเศษ 2-3 อย่าง ประการแรกนะครับ Gartley Pattern ที่ได้เน้นไว้กับท่าน 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ <coughs> อาจจะมากกว่านั้น มันก็ไปสู่เป้าอันแรกของมันก็คือข้างล่างสุดนะครับ เท่ากับที่รูปแบบนี้เริ่มก็คือในราคา 1,073 เหรียญ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในเราเห็นการเคลื่อนไหวในกรอบนี้นะครับ ซึ่ง ถึงแม้ว่ามันลงมานิดนึง โดยเฉลี่ยแล้วเราถือว่าไปข้างๆ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการ ทำบทวิเคราะห์ในครั้งนี้อย่างหนึ่งก็คือเราจะได้เห็นว่าเราทำยังไงถึงจะเก็งกำไรถึงแม้ว่าตลาดกำลังเล่นอยู่ข้างๆ โอเคนะครับเราดูเส้น Sto นะครับ Sto ยังอยู่ oversold อย่างแรงนะครับอยู่กับจะล่างสุดของมันขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังอยู่ข้างล่างนะครับส่วน MACD ยังชี้ไปข้างล่าง เรื่องปริมาณการซื้อขาย ของอาทิตย์นี้นะครับ รู้สึกว่า 1 2 3 4 5 มีวันเดียวที่มันสูงมากนะครับคือวันพฤหัส ความเห็นของผมเหตุผลที่มันสูงตอนนี้ถึงแม้ว่าไม่ได้ติดอยู่ข้างล่างนะครับมันลงไปแล้วก็เด้งขึ้น ก็เพราะว่าไม่ได้เป็นความลับในตลาดกว้างเฉพาะพวก hedge fund ธนาคารใหญ่ๆพวกที่ทำการซื้อขาย currency นะครับทั่วโลก ก็รู้ว่าเมื่อ 5 ปีกว่ามาแล้วมี low นะครับ นี่มาสู่ตรงนี้เมื่อหลายเดือนมาแล้วแล้วก็ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมาสู่เขตนี้ เมื่อเจอเขตนี้ครั้งที่แล้วสูงขึ้นแบบนี้ พอมันเจอนะครับยังมีพวกที่อยากจะซื้อด้วยความเชื่อว่ามันจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งอาจจะขึ้นมาก็ได้ในความเห็นของเขา เราเลยเห็นว่าเด้งขึ้นมาเมื่อมันสัมผัสนี้ โอเคนะครับ เป็นเหตุผลที่เราเห็นพวก bull พวก bear สู้กันตอนนี้เพื่อจะ control แนวโน้มในขั้นอันใกล้เคียงต่อไป โอเคนะครับเมื่อ เราจะดูตอนนี้นะเราดูบทวิเคราะห์ของเรา แล้วก็สรุปข้อความจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในคอลัมน์ Outlook ของเรานะครับ ได้พูดว่า ในระหว่างนี้ราคาน่าจะ เด้งขึ้นไปภายในไม่ช้าไม่นาน ถ้าพูดถึงดีที่สุดนะครับ มันคงจะขึ้นได้ถึงประมาณ 1,110 ถึง 1,125 วงเล็บอาจสูงกว่านี้ก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้มีเขตไปข้างๆ เป็น correction ที่ดำเนินไปข้างๆ ส่วนมากนะครับ ระหว่าง 1,170 ถึง 1,126 ก่อนที่ แนวโน้มจะเริ่มลงไป แล้วก็ไปสู่เป้าที่อยู่ข้างล่างอีกนะครับ แล้วก็ได้พูดอีกนะครับว่ามันถ้าจะดีนะครับ เราควรจะเตรียมตัวเผื่อว่าตลาดไม่ไปข้างๆเหมือนอย่างที่เราคิดนะอาจจะพุ่งลงไปก็ได้ แล้วก็ได้สรุปว่ามันคงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นจริงๆ แต่ในหน้านี้ observation นะฮะเราดูว่า ความจริงที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง จริงๆนะครับ ราคาก็ไปข้างๆอาทิตย์นี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะมีราคาปิดในราคา 1,088 เหรียญ90 เซนต์พอถึงวันจันทร์ ตลาดก็พยายาม ไต่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ามันไปได้แค่ประมาณเท่าไหร่ 6 เหรียญนะครับ1,000ถึง1,094 เหรียญ90 เซนต์แล้วก็ยอมแพ้และถลายลงมาหน่อยนะ โอเค ถ้าพูดถึงวันอังคารถึงวันพฤหัส มีโลใหม่ทุกวันนะครับ แต่ลงไปแบบย่องย่องระมัดระวัง ไม่มีเจตนาที่จะพุ่งลงไปจริงๆนะครับ ในที่สุดพอมันไปสัมผัสเขต S1 ซึ่งเป็นแนวรับอันดับแรกของเราในราคา 1,073 เป้งนะครับ พอดีเด้งขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ ไม่ใช่โดยเผอิญที่เรารู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นตรงนี้นะเอาละครับ เหตุผลอย่างหนึ่งที่มันเด้งขึ้นตรงนี้ เหมือนอย่างที่ได้พูดเมื่อกี้นะครับ เมื่อหลายปี 5 ปี กว่าๆมาแล้วนะครับ มี low ตรงนั้นเป็น pivot low นะฮะ แล้วก็มาพอมันลงไปสัมผัสอันนี้ นะมันก็เลยเด้งขึ้น อาจจะนานจริงนะครับ แต่ตลาดไม่ลืม ในระหว่าง วันศุกร์วันพฤหัสวันศุกร์นะครับ ราคาเด้งขึ้นไม่สูง แต่ก็เป็นไปได้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ที่เราจะเห็นราคาสูงกว่านี้ ภายในไม่กี่วันข้างหน้า แต่คิดว่าจะคงไม่มีราลีสูงมากนะครับเพียงแต่ว่าเตรียมตัวที่จะลงไปอีกครั้งหนึ่ง ในวันศุกร์นะครับ มันก็ไกลได้ไกล พอขึ้นน้อยลงน้อยนะครับ มันก็ได้กลายเป็น inside day นะครับ ซึ่งหมายความว่า ราคาสูงสุดและก็ราคา ต่ำสุดของวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ อยู่ภายใน trading range ของแท่งก่อนหน้า หมายความว่า high ของแท่งก่อนหน้าสูงกว่าแล้วก็ต่ำกว่านะครับ อันนี้มีความหมาย แต่เราก็ต้องระวังนะครับ ให้เรากลับไปดูนิดนึง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือวันพฤหัสตรงนี้ก็เห็นอยู่นะครับ อันนี้วันศุกร์ ถึงแม้ว่า volume ก็ลงหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ มันก็ยังพอสมควร แต่ไม่สามารถที่จะไปสูงกว่าแท่งก่อนหน้า และไม่ได้ต่ำกว่าแท่งก่อนหน้าด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า ราคาเริ่มไปสูงกว่า 1,090 นะครับ ในวันจันทร์วันอังคารนั้นนะครับ มันก็คงจะไต่ขึ้นไปในทางที่เราบอกนะครับ ในเขตประมาณ R1 ซึ่งเป็นเขตกว้างนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เป็นไปได้ ถ้าหากว่าใน กรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่ง วันจันทร์ถึงวันไหนก็ตามนะฮะมันลงไปทะลุอันนี้เอาละครับ เตรียมตัว short ได้เพราะเรามีเป้าอยู่ข้างล่างเหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูที่เราได้พูดเมื่อกี้ observation นะครับ โอเค พอถึง outlook ของเรานะครับ Gartley ถ้าได้พูดถึงย้อนกลับไปดูอีกที Gartley ก็คืออันนี้ จำได้ไหมครับ Gartley คืออะไร มันก็เป็น correction ในตลาด ตลาดไหนก็ได้นะครับ ท่านอาจจะไม่ได้เทรด ในตลาดทอง แต่แน่นอนที่สุดตลาดที่ท่านเทรดอยู่ จะมีรูปนี้เป็นบางเวลานะครับ แต่เพื่อเป็นการศึกษานะครับ ดูอันนี้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าผมถือว่านะครับเป็น A B C อันนี้ก็ A เป็นช่วงแรกนะครับ เป็นคลื่นแรก ลงมาแล้วก็คลื่นที่ 3 นะฮะ A กับ C นะครับ ในรูปแบบที่ดีที่สุดนะครับ จะเท่ากันครั้งนี้พอดีกันนะครับ พอดีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น พอมันเริ่มลงไปในลักษณะนี้ แถวแถวนี้เรารู้ว่ามันน่าจะลงไปข้างล่างได้ นะฮะที่รู้ล่วงหน้าว่ามันเป็นไปได้อย่างนี้นะครับ มันก็มีค่าสูงมากๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะรับรู้แล้วก็ เล่นเวลาเรามีโอกาส โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับ ปกตินะครับ มันจะไม่ลงไปแค่ข้างล่างสุดของรูปแบบที่เริ่มหลายเดือนมาแล้วนะครับ แต่ปกตินะบ่อยครั้งไม่จำเป็นแต่ปกติ มันก็จะทำให้ trading range หมายความว่าจาก low ไปถึง high ลงไปอีกในกรณีครั้งนี้นะฮะประมาณ 127%ถึง 162% ใกล้เคียงกันอันนี้นะฮะแล้วเมื่อมันไปนะฮะมันน่าจะไปได้ถึง 1,000 กับ 40 หรือถึง 1,000 นะ ให้รู้ไว้นะครับ แต่ว่าเป็นไปได้ที่จะมากกว่านี้ ให้จำไว้ด้วยนะครับว่าบางส่วนมากราคาไม่ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ไปสู่เป้าของมันแบบ ตรงไปตรงมา เวลานี้มีความเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่จำเป็นนะครับ ที่ราคาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ กะว่าประมาณ 1,100 ถึง 1,120 จะถือว่าปกติ นะ เมื่อเรา พิจารณาแรงที่ราคาลงมา อันนี้ก็ถือว่าจะปกตินะครับ สูงกว่านี้ก็ได้ การที่จะเคลื่อนไหว แบบข้างๆเตรียมตัวที่จะลงไปอีกนะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าหากว่ามันเร็วกว่าที่คิด เราควรจะเตรียมตัวไว้นะครับ เพราะว่าในที่สุดมันคงจะไป สู่ข้างล่างตามเป้าที่ว่านี้หรือต่ำกว่านั้นก็ได้ โอเคนะครับ สุดท้ายขอเสนอ technical ดูพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันล่างซึ่ง รู้สึกว่ามีความแม่นยำอย่างมากมายนะครับ ถ้าเรามี กลยุทธ์หรือ strategy ที่จะเล่นโดยเข้าใจพวกนี้นะครับ ก็เป็นกำไรแน่นอนนะครับ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้โชคดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ